FIX INK สวัสดีครับ วันนี้ผมมานะครับรีวิววิธีการใช้งานนะครับ UV LED V สอง นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น โฟร์ เค นะครับ ก็คือปรับทั้งระบบหมึกใหม่ ระบบหลอดใหม่นะครับ เพื่อให้งานคมชัดนะครับ ละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถปริ้นพอยต์เล็กได้สบายนะครับ ที่สำคัญก็คือรองรับวัสดุได้หลากหลายนะครับ แม้วัสดุที่ไม่ได้ทำมาเพื่อพิมพ์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ คราวนี้เรามาแนะนำวิธีใช้กันนะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราจะไม่ได้เริ่มระบบไปนะครับ ลูกค้าก็สามารถเติมหมึกที่ตัวแท้งนะครับ โดยการจับแท้งด้านข้างนะครับ นอนลงนะครับ จับแท้งด้านข้างนอนลงนะครับ จากนั้นก็เปิดจุกนะครับ เติมตามสีได้เลย ซึ่งขวดหมึกของเรานะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวนี้นะครับ ก็ขวดหมึกนะครับ เป็นหมึกพิเศษนะครับ ก็ไม่อุดตันหรือฟุ้งง่ายนะครับ ติดได้หลากหลายวัสดุนะครับ ที่สำคัญทนแสงถึง สองถึงสาม ปีนะครับ ก็เปิดจุกเทลงไปตามสีนะครับ ที่บอกที่ตัวฝานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสีนะครับ อ่า ด้านนี้นะครับ ก็เปิดจุกเข้าไปนะครับ ก็จะมีปริมาณด้านข้างนะครับ ไม่ควรเติมขีด เติมเกินขีดนะครับ ถ้าเราเติมเกินขีดปุ๊บหมึกจะไปกัดตัวยางอันนี้จะทำให้ยางหลวมนะครับ เวลาส่งมาซ่อมหรือส่งมาเคลมก็จะเกิดอาการรั่วได้นะครับ นะครับเติมเสร็จนะครับ เราก็จับตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดเครื่องพิมพ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราได้เริ่มระบบไปแล้วนะครับ ปกติแล้วถ้าเรายังไม่ได้เริ่มระบบนะครับ เมื่อไฟกระพริบนะครับ แล้วก็จะขึ้นค้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไฟแดงค้างตรงนี้นะครับ เราก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วิ หรือจนฝาเครื่องจะขยับนะครับ ไฟจะกระพริบสลับกันระหว่างสองปุ่มนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาทีนะครับ รอจนกว่าจะขึ้นเขียวค้างแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ตัวเครื่องก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หลอด UV ที่ติดอยู่กับตัวหัวพิมพ์นะครับ ด้านในเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีที่เราต้องใช้ก็คือ จะเป็นวอลลุ่มนะครับ ในการปรับหลอดนะครับ อันนี้นะครับ โดยสามารถปรับความแรงของหลอดตามโหมดการใช้งานนะครับ พิมพ์เร็วนะครับ หรือบนวางวัสดุก็อาจจะต้องเพิ่มแสงหน่อยนะครับ เพื่อให้ยึดติดหรือแห้งได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าหมึก UV จะแห้งด้วยแสงนะครับ ไม่เหมือนหมึกชนิดอื่นๆ ซึ่งจะแห้งเพราะตัวอากาศนะครับ ตัวหลอดก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ควบคุมด้วยตัวสวิตช์ด้านหลังนะครับ นะตัวนี้เป็นนะครับสวิตช์เปิดปิดตัวหลอดนะครับ ปกติผมก็จะเปิดไว้ให้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขวดนะครับหมึกทิ้ง นะครับ เราทำตัวรองไว้ให้นะครับ ไม่ได้ติดกาวก็ ถ้าเยอะเกินครึ่งขวดเมื่อไหร่ก็นำไปเททิ้งได้เลยนะครับ นะครับจากการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับ UV นะครับ แอล อี ดี รุ่น สีสีนะครับ วี สอง ของเรานะครับ ซึ่ง พัฒนานะครับปรับจุดด้อยนะครับ เสริมจุดเด่นจากรุ่น วี หนึ่ง นะครับ มาเป็นรุ่น วี สอง ซึ่งการใช้งานจะง่ายขึ้นนะครับ การดูแลก็ ง่ายขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในการใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรมกันนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปจาก FIX INK นะครับก่อนอื่นเลยก็มาแนะนำช่องของ FIX INK ก่อนนะครับจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับทั้งวิธีการใช้งานเทคนิคนะครับแนะนำสินค้านะครับ สามารถค้นหา รายละเอียดหรือวิดีโอต่างๆของ FIX INK ได้ที่กดที่ Playlist นะครับเราจะแยกไว้ เป็นหมวดหมู่นะครับว่าลูกค้าต้องการดูอะไรนะครับก็สามารถคลิกไปที่ Playlist นั้นๆได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ใช้งานนะครับ UV นะครับ Epson L พันสาม นะครับแปลงเป็นระบบ UV นะครับ ก็เมื่อสักครู่ได้ดูในส่วนของการใช้งานที่ตัวเครื่องไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มาในส่วนของตัวโปรแกรมบ้างนะครับอันดับแรกเลยเราก็ไปต้องไป โหลด driver ของตัว Epson แอล พันสาม มาก่อนนะครับโดยพิมพ์ที่ Google นะครับหรือ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์มีช่องนะครับใส่ ซี ดี รอม เราก็จะมีแผ่นแถมไปให้ในกล่องนะครับถ้าไม่มีก็สามารถคลิกที่ Google ได้นะครับแล้วเลือกนะครับดาวน์โหลด หรือ ทักไลน์มาให้เราส่งให้ก็ได้นะครับถ้าหาไม่ได้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ driver และการดาวน์โหลดนะครับเลือกเมื่อคลิกไปปุ๊บระบบจะตรวจหาระบบปฏิบัติการ ของเราให้อัตโนมัตินะครับ เราก็เลือกที่ driver นะครับจากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลดจะมีสองแบบนะครับเลือกได้ทั้งสองแบบ นะครับกดยอมรับนะครับ เซฟไว้อย่างตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นกดเปิดนะครับ นะครับก็ถ้าต้องการจะตั้งให้เป็นเครื่องพิมพ์แรกนะครับเราก็ติ๊กไว้นะคือถ้าเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรนะครับเมื่อสั่งปริ้นจะขึ้นรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการก็กดเอาออกนะครับ ต้องการให้ driver อัปเดตอัตโนมัติไหมแนะนำให้เอาออกนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับเลือกภาษาที่ต้องการติดตั้งนะครับถ้ามันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ หรือถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษก็เลือกนะครับภาษาที่เราต้องการนะครับจากนั้นคลิกตกลงนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับกดโอเคนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็คือเราเปิดเครื่องและเสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ก็จะเสร็จสำหรับการติดตั้ง driver นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อเครื่องพิมพ์อยู่นะครับ ก็กดยกเลิกไปก่อน นะครับ การลง driver ก็ไม่ยากนะครับสำหรับเครื่อง นะครับ UV สีสีนะครับ ก็คือ จะปริ้นได้แค่สีสีดังนั้นดังนั้นก็คือเราใช้ ตัว driver ของ Epson นะครับ ในการสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะสั่งปริ้นนะครับ สมมุติเรามีรูปนะครับ ที่ต้องการสั่งปริ้นก็คลิกขวานะครับ ถ้าจะปริ้นกับ Windows นะครับ ก็กดปริ้นนะครับ เลือกรุ่นที่เรา จะปริ้นนะครับ ถ้ามีหลาย ๆ รุ่นก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกรุ่นนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Option นะครับ กดที่ Property นะครับ นะครับ ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นขนาดกระดาษที่เราจะใช้นะครับ โดยจะมีขนาดมาตรฐานให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเราจะต้องการขนาดของเราเองนะครับ ก็เลือกกำหนดเองนะครับ สามารถปริ้นได้สูงสุด สามสิบสองจุดเก้า นะครับ เราก็ตั้งได้นะครับ ก็คือกว้าง สามสิบสองจุดเก้า ยาวเมตรสิบนะครับ ก็จะเลือกเป็นมิลหรือนิ้วก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คลิกไปนะครับ กรณีที่ต้องการตั้งค่าเองนะครับ อันนี้ก็คือ ขนาดของวัสดุหรือกระดาษที่เราจะพิมพ์นะครับ จากนั้นเราก็มาตั้งที่ ชนิดกระดาษนะครับ เช่น ผิวด้านนะครับ หรือผิวมันก็ได้นะครับ ตั้งได้ทั้งสองโหมดนะครับ แต่โทนสีที่ออกมาจะต่างกันนะครับ ก็สามารถลองใช้งานดูได้นะครับ แต่ที่แนะนำก็คือผิวมันคุณภาพสูงนะครับ ลักษณะการพิมพ์ก็คือคุณภาพการพิมพ์นั่นเองนะครับ ก็เลือกสูงนะครับ แค่นี้เองนะครับ หรือต้องการแบบ สูงสุดของเครื่องพิมพ์นะครับ ก็คือสูงแล้วยังเห็นว่ามันยังละเอียดไม่ มากพอนะครับ ก็สามารถคลิกกำหนดเองแล้วเลื่อนไปอีกขีดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็จะช้ามากนะครับ เพราะโหมดนี้จะมีความละเอียดถึง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะช้านะครับ ส่วนมากเราก็จะใช้แค่สูงนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ ลักษณะการพิมพ์นะครับ ก็คลิกที่กำหนด A นะครับ และกำหนดการพิมพ์ขั้นสูงนะครับ โดยปกติแล้วตัวนะครับ driver จะเป็นโหมดนะครับ Vivid ก็คือ ตั้งมาให้เน้นสีเข้มนะครับ บางครั้งเราอาจจะเห็นว่าสีมืดไปนะครับ ก็จากตัวอย่างด้านนี้นะครับ ก็คือปรับให้สีของตัวงานเราเข้มไปนะครับ เราก็เลือกที่การจัดการค่าสีนะครับ เราคลิกที่ Adobe นะครับ ลดแกมมาลงมานะครับ จากนั้นก็ปริ้นได้เลยนะครับ สีก็จะออกมานะครับ สมจริงครับ ใกล้เคียงหน้าจอนะครับ แต่ถ้าไม่ใกล้เคียงปุ๊บเราสามารถปรับความเข้มความสว่างด้านล่างได้นะครับ เซตไปเซตมาสีเพี้ยนนะครับ กดกลับสู่ค่าเริ่มต้นนะครับ หรือจะติ๊กตรงนี้นะครับ สามารถลดสีที่ over ได้นะครับ คือในในงานพิมพ์งานหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีสีที่แตกต่างกันไปตามต้นฉบับของรูปที่เราได้มานะครับ หรือไฟล์งานที่เราได้มานะครับ บางครั้งเราก็ต้องปรับแต่งนะครับ จะเห็นว่านะครับจอคอมจอโทรศัพท์นะครับ แต่ละรุ่นก็ยังแสดงผลออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นงานพิมพ์ก็เหมือนกันนะครับ อาจจะปริ้นออกมาแล้วแตกต่างจากหน้าจอได้นะครับ เนื่องจากการแสดงผลของหน้าจอใช้แสงแสดงผลนะครับ เป็นระบบ อาร์ จี บี นะครับ ส่วนเครื่องปริ้นเป็นระบบ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ แต่ว่าก็จะรองรับนะครับไฟล์ อาร์ จี บี นะครับ ได้ดีกว่าไฟล์ ซี เอ็ม วาย เค สำหรับเครื่องปรินเตอร์เล็กนะครับ ก็ยังไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ก็คือให้เราลองปรับแค่นี้นะครับ เลือก Adobe แล้วเลือกลดแกมมาลงมาแล้วลองปริ้นดูก่อนนะครับ ว่างานที่เราได้มานะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ก็คลิกตกลงนะครับเออโอเคได้เลยนะครับ และกดปริ้นนะครับได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับต้องเอาตรงนี้ออกนะครับ ไม่งั้นมันจะงานมันจะขยายนะครับ ผิดรูปนะครับ ก็ให้ติ๊กตรงนี้ออกก็จะเป็นรูปจริงของของเรานะครับ จากนั้นกดปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ กรณีที่เราสั่งสั่งพิมพ์จากตัว Windows นะครับ อันนี้มาลองสั่งพิมพ์จากโปรแกรมอื่นๆกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ Photoshop วันนี้ผมรูปตัวอย่างที่ผมเตรียมไว้เดี๋ยวมาลองสั่งพิมพ์มันก่อนนะครับนะก็คือสมมุติเราเปิดไฟล์มาแบบนี้นะครับ เราก็กดพิมพ์นะครับ แล้วก็เลือกพิมพ์นะครับนะครับ เลือกรุ่นที่เราต้องการพิมพ์นะครับนี่นะครับ ก็เลือกตั้งค่านะครับ ก็เข้าไปเหมือนเดิมครับพิมพ์นะครับ แล้วก็ตั้งค่า driver ที่แบบเดียวกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือตั้งผิวมันนะครับ ตั้งขนาดกระดาษก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งคุณภาพสูงนะครับ เลือกกำหนดเองนะครับ เลือก Adobe นะครับ อาร์ จี บี หนึ่งจุดแปด นะครับ จากนั้นคลิกโอเค คลิกโอเคนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของด้านนอกตรงนี้จะเป็นการจัดการของตัวโปรแกรม Photoshop นะครับ เรากดสามารถกดตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็นขนาดจริงได้นะครับ ถ้าเราไม่กดปุ๊บ เขาก็จะขยายงานของเรานะครับ ทำให้ขนาดของเราเพี้ยนไปนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็ต้องไปเลือกกระดาษให้เป็นแนวนอนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ งานก็จะออกมาตามแนวที่เรากำหนดนะครับ จากนั้นก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งที่มักใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือตัวระบบ UV ก็คือสามารถพิมพ์ได้ทุกโปรแกรมนะครับ ก็คือเหมือนปรินเตอร์ที่บ้านเรานะครับ เพียงแต่เรา แปลงระบบนะครับ เป็น UV ก็คือพิมพ์ได้ทุกวัสดุนะครับ ที่ สามารถใส่เครื่องได้นะครับ แต่ว่าถามว่าติดคงทนยึดแน่นนะครับ เหมือนทุกวัสดุหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่า อาจจะทุกไม่ทุกวัสดุนะครับ แต่ว่าพิมพ์ได้แน่นอน แต่ว่าจะติดทนหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเคลือบผิวของวัสดุนั้นๆนะครับ ถ้าเคลือบมามันมากก็อาจจะ หลุดได้ง่ายนะครับ อันนี้ครับงานเราใหญ่นะครับ แล้วก็ย่องานเรานะครับ ให้ พอดีกับอาร์ตบอร์ดเรานะครับ สมมติเราจะปริ้นรูปนี้ใช่ไหมครับ เราก็คลิกที่ไฟล์นะครับ กดที่ปริ้นนะครับ เลือกรุ่นที่เราต้องการพิมพ์นะครับ ก็นะครับ Epson L พันสาม นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ ด้านนอกที่จะเป็นส่วนของการตั้งค่าของตัว โปรแกรมนะครับ เอ ไอ นะครับเมื่อกี้โทษพูดผิดนะครับ ก็คือ เอ ไอ Erase นั่นเองนะครับ ก็กด continue นะครับ นะครับ แล้วก็เลือกรุ่นอีกนะครับ เป็นรุ่นนี้ก็เข้า performance นะครับ นะก็จะเป็นการตั้งค่าเหมือนเดิมครับกำหนดขนาดกระดาษนะครับ เลือกคุณภาพเป็น เลือกชนิดกระดาษเป็นผิวมันนะครับ ไม่ว่าวัสดุเราจะผิวมันหรือผิวด้านนะครับ เราก็เลือกได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่โทนสีหรือ ค่าที่ออกมาจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ดูแล้วชอบแบบไหนนะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น โหมด Adobe ลด อาร์ จี ลดแกมมาลงมานะครับ ก็สามารถเลือกเป็นโหมดอื่นๆได้นะครับ แต่ที่ชอบที่เทสก็คืออันนี้สีจะสวยสดสุดแล้วนะครับ หรือจะต้องการสีเข้มๆเน้นๆก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ หรือไม่ใช้การปรับแต่งของตัว driver นะครับ ก็จะเป็น Photo Enhance นะครับ ก็คือพิมพ์รูปคนนะครับ เน้นกล้องดิจิตอลอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของตัว โปรแกรมนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะปรับเป็นการปรับนะครับ แล้วก็กด ถ้าเราจะปรับให้พอดีกระดาษก็กด Fit to Page นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่ที่เรา ต้องการปรับนะครับ ก็กด ปริ้นได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ไฟล์ของเรามันเป็นลักษณะแนวนอนใช่ไหมครับ เราก็ต้องปรับกระดาษเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถปรับที่ตัว โปรแกรมนะครับ เอ ไอ ได้นะครับ สามารถ วางแนวของตัวงานได้นะครับ โดยเอาที่ auto ออกนะครับ เลือกกระดาษได้นะครับ หรือจะให้เป็นเหมือน driver ที่เราตั้งก็ได้นะครับ เลือกได้นะครับ เลือกอันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่เรากำหนดรูปแบบในการพิมพ์นะครับกับการตั้งค่าก็เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเราจะต้องการตั้งค่าสีนะครับ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นค่า default เดิมนะครับ ก็จะ พิมพ์ออกมาได้สวยนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งอะไรก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องตั้งเมื่อกี้ลืมแนะนำไปนะครับ ก็คือหน้าบำรุงรักษานะครับ ก็สมมุติพิมพ์ออกมานะครับ งานไม่คมนะครับ คุ้มฟอกอะไรพวกนี้ก็จะมีการเทสหัวพิมพ์นะครับ ทำความสะอาดหัวพิมพ์แบบปกตินะครับ การปรับตำแหน่งหัวพิมพ์นะครับ ก็คือกรณีที่มันพิมพ์ซ้อนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ให้สอบถามเราก่อนนะครับว่า อาการที่เราเป็นนะครับ เราจะใช้โหมดไหนดีนะครับ แต่อันนี้ให้เห็นภาพว่ามันจะ ใช้งานตรงไหนนะครับ อันที่ สุดตรงนี้ก็คือการทำความสะอาดขั้นสูงนะครับ ก็คือเป็นการล้างระบบหัวพิมพ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับ อันต่อมาที่เราต้องใช้ก็คือการตั้งค่าออกเทนนะครับ กรณีที่เราจะต้องการพิมพ์ วัสดุที่หนาๆมากๆนะครับ เราอาจจะติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อให้หัวพิมพ์ ถูกยกขึ้นสูงกว่าปกตินะครับ จากนั้นคลิกตกลง แต่ว่าจะทำให้การพิมพ์ช้าลงนะครับ ส่วนอันอื่นๆก็เป็นการพิมพ์แบบปรับแต่งนะครับ ให้ ส่งข้อมูลไปนะครับ แบบพิเศษด้านล่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ การใช้งานปกติแล้วก็จะมีแค่ในในสองส่วนนี้ที่แนะนำไปนะครับ ส่วนนี้การเป็นบำรุงรักษาหรือการตั้งค่าพิเศษนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนภาษาของ driver นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คลิก โอเคนะครับ ทุกโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Excel นะครับ อะไร Word นะครับ ได้หมด CorelDRAW นะครับ ได้หมด อยู่ที่เรา จะพิมพ์ใน เครื่องใดนะครับ ก็คือการใช้งานเหมือนเครื่องปกติเลยนะครับ อันนี้มาดูปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ เวลาเราใส่วัสดุนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับตัว สติกเกอร์ที่เราใช้งานนะครับ ส่วนมากก็จะ โค้งงอนะครับ เนื่องจากสติกเกอร์จะเป็น กระดาษสองอันนะครับ ติดกันด้วยกานะครับ เมื่อเจอความร้อนก็อาจจะทำให้โค้งงอแบบในรูปได้นะครับ โค้งงอแบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ชนกับวัสดุได้ เอ้ยชนกับหัวพิมพ์ได้นะครับ เวลาเราตัดมาจากม้วนนะครับ มันก็จะโค้งงอประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือให้เราม้วนไปอีกแถบหนึ่งนะครับ ดัดก่อนใส่เครื่องนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะชนเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้หัวพิมพ์เราเสียได้นะครับ เมื่อชนปุ๊บอาจจะเป็นลักษณะเหมือนในรูปนี้นะครับ ก็ทำให้ฝาครอบหัวพิมพ์เสียรูปนะครับ เวลาพิมพ์แล้วมันจะเลอะนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดัดก่อนนะครับ ส่วนมากสติกเกอร์ พี วี ซี สติกเกอร์กระดาษนะครับ ก็จะเป็นลักษณะงุ้มนะครับ งุ้มปลายแผ่นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราหาอะไรทับหรือดับก่อนใส่นะครับ ขอโทษที่กับดัดก่อนใส่นะครับ ก็จะทำให้ ไม่ชนตัวหัวพิมพ์นะครับ สำหรับการใช้งานก็นะครับ จะเห็นว่าไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ สมมุตินะครับ เราจะพิมพ์ตัวนี้นะครับ เราก็กดพิมพ์นะครับ Option นะครับ Property นะครับ ก็คือตั้งค่าชนิดกระดาษนะครับ ลักษณะการพิมพ์ แล้วก็กำหนดตั้งค่าการจัดการสีนะครับ ในหน้านี้ ก็เลือกเป็น Adobe นะครับ Gamma หนึ่งจุดแปด นะครับ กดโอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนหน้าถ้าเกิดปัญหาการใช้งานพิมพ์ฟุ้งนะครับ ขอบไม่คมพิมพ์เป็นเส้นนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดขั้นสูงนะครับ โดยการทำความสะอาดขั้นสูงจะทำได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราต้องรอ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าในหมึกพิเศษ เราอาจจะต้องต้องทำรอบที่สองนะครับ หรือรอบที่สามนะครับ แล้วแต่เคสนะครับ ก็ให้นะครับเราคลิกขวาที่ตัววันที่ของเรานะครับ ด้านขวามือนะครับ ที่ Windows เพื่อแก้เวลานะครับ เอาตัวอัตโนมัติตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็กดเชนตัวนี้นะครับ เลือกเลือกเปลี่ยนวันไปเลยนะครับ เราไม่ต้องแก้เราเวลาเราเปลี่ยนกลับเราจะได้ไม่ต้องแก้เวลานะครับ เลือกไปยี่สิบสี่แล้วกดเชนนะครับ ก็จะสามารถนะครับล้างหัวพิมพ์นะครับ รอบที่สอง สามได้นะครับ ในการทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดก็สามารถ แจ้งมาที่เราได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่หลับเราก็ตอบแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ